จรูเปคิริสิขลัตเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจาคาเมตรุวนากาเน เคหาวตุมิเขนเต ภุมาจยันตุเทวะชราทลวิสเมยาคคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ
อา
ระ
เทวานังสัตตังสุตวา
ยามาเทวา
สัตตมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวา สัตตมนุสสาเวสุงอินทานัง สัตตังสุตวา
ปรนิมิ
วาสัตตมนุสสาเวสุงยิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติ
สัตตมนุสาเว
เวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมคายิกาเทวา สาเวสุงเอตังภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเย สรังธรรมจักกังปวัตตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวน
วามาเร
ธัมมุนาวาเกนติวาโลกัสเมนติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
แปลข้าแต่
ข้อข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ถ้าประเคนนี่ทำด้วยกัน
อาจารย์ให้ศีลให้พรเต็มที่เลยนะรับไปเต็มๆเลย
สวดสวดธรรมจักรก็จะข้ามหน่อย
ทุกวันนะครับ
อืมวันนี้วันนี้กงกงวันนี้
โอ้กินยาผิดขวด
อืมวันนี้ท่าน
วันสวดใจจะได้มันทวนข้ามไปเยอะเลย
ใช่ท่านเบอร์
เบรกไม่ทันแล้วก็หายใจ
ครบ วันเกิดของคุณแม่และคุณลูกชายและลูกสาว คุณพ่อเกิดมาแล้ว
เกิดไปแล้ว ช่วงโควิดไม่มากล้ามา
โอ้อย่ามาเลยช่วงโควิดพระก็กลัวเหมือนกันพระก็กลัวโยมโยมก็กลัวพระ ตรงนั้นแต่คนต้องกลัวกัน
โควิดเงียบเลยเนาะ
เอาเรื่องเครื่องบินไม่บินเลย ดัน
เศรษฐกิจไม่ดีเลย
ไหว
อ่ะถวายสังฆทานจับได้
ถวายหมดเลยจ้ะถวายหมดช่วยกัน
อ้า
ยกเดิน
ถวายใกล้ๆดีไหม
ได้ได้
ช่วยกันทุกอย่างทุกคนช่วยกันจ้ะช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน ไปตรงไหนถวายเลย ถวายเลย
อาจารย์รับไปเต็มๆเลย
รับเต็มๆเลยนะ
รับเต็มเต็มเลยจ้ะ
เต็มเต็ม มา
อ้าวเอาที่เปิดน้ำมา
น้ำในตู้จ้ะตู้ขาวเอาน้ำมา
ขาวเออ ไตรไตรนี่เป็นลูกชายนะตรองนี่ลูกสาว
คนนี้ไตรคนนั้นตรอง
เขาห่างกันกี่ปี
สามปี
สามปี
วัฏโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก
โหตุสัพพทาทุกข
โลกพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายา
ปิวินาสันตุ
เตชะสาสยสิทธิตนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริ
อายุจ
วันโนจะโภกังวุติจยสวัสตวัสสะจะอายุจะเจียว
สิทธิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโส
ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังลาคันตุ
สัพพเทวตาสัพพสังฆา
นุ
ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต